สวัสดีเพื่อนๆสายตกทุกท่านนะครับเช้านี้ที่ชลบุรีทีมงานดูราคิงนะเขามีคันเบ็ด นะครับคันเบ็ดตกหมึกนะเพิ่งจะนำเข้ามาส่วนตัวก็คือหาโอกาสมาตกหมึกอยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาชวนมานะก็เลยใจง่ายมาเลยก็ตามสไตล์นะครับในเมื่อได้มีโอกาสมาแล้วนะครับก็จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับถึงสถานที่ถึงค่าใช้จ่ายต่างๆก็เราก็จะจอดรถกันที่วัดช่องแสมสารนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีไต่เรือมารับครับรอไต่เราก็จะเอาอุปกรณ์มาเตรียมนะที่เคยเห็นนะครับคือชุดนี้มากับดูราคิง ดูราคิงมีคันเบ็ดตัวใหม่เปิดซิงเลยนะยังไม่ได้วางจำหน่ายใช่ไหม
ยังค่ะ
วันนี้ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะเอารอกมานะครับรอกก็ไม่มีสาย <laughs> เขาบอกว่าไม่ต้องใส่มาบ้าง <laughs> ผมว่าถอดทิ้งเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาใส่สายตัวนี้
เฮกซ่า
เฮกซ่านะครับเฮกซ่าถัก6
ถักหก
0.8 นะครับยาว150 เมตรสำหรับรอกของผมนะที่เคยใส่นะครับ 0.8 เหมือนกันนะครับแต่เป็นสายแบรนด์ของญี่ปุ่นแบรนด์หนึ่ง นะครับใส่เต็มพอดีเลยนะครับล้นๆเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเฮกซ่าตัวนี้ ของดูราคิง นะว่าจะใส่แล้วเหลือเยอะไหมถ้าเหลือเยอะแสดงว่าสายแม่งใหญ่ นะ
ควิส
<laughs> สควิต นะครับดูราคิงสควิต และมี8ฟุต6อันนี้เป็น8ฟุต6เหมือนกันนะครับของผมที่เคยใช้อยู่คือ8ฟุต3นะแต่อันนี้เป็น 1.8 3.0 0.4 0.8 PE โอ้เลขอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับก็เดี๋ยวไปอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับมือใหม่ๆนะแล้วมันเป็นห่วงเสร็จปั๊บ เรามาใส่ของที่ตัวมันนะครับแล้วมันเป็นห่วงที่รูดได้
ไม่ของนี้รู้ได้
เป็นห่วงที่รูดได้ นะ รูดปั๊บ แค่นั้นนะครับก็คล้ายๆนะ คล้ายคนไทยนี่แหละ
เฮกซ่า
เฮกซ่า6นะใส่รอกตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นไดว่า อะไรวะเนี่ย
เอเมอรัส
เอมเรดัส2508นะครับเดิมทีนะครับผมใส่ PE 0.8 อยู่แล้วนะครับของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับใส่เต็มแบบโอ้เกือบล้นๆพอดีนะ150 เมตรนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับถ้าว่าเหลือใส่แล้วขอบเหลือนี่แสดงว่าสายแม่งเล็กจัดนะครับถ้าว่าใส่แล้วมันนูนขึ้นมาหรือเหลือในนู้นนะครับแสดงว่า diameter ใหญ่กว่านิดหน่อย นี่นะอันนี้สายใหม่เลยนะครับ150 เมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูนะเพราะผมก็สงสัยเหมือนกันอันดับแรกๆเลยนะครับของการที่ผมเลือกสายเนี่ยเฮ้ยแม่งเล็กเปล่าวะ <laughs> นะเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวหมุนเข้ามาเลยนะครับสงสัยเหมือนกันนะว่ามันจะแบบ ว่ามันเล็กจริงป่ะ นะเขาว่าเล็กนะเขาว่าเล็กผมไม่เชื่อแล้วเขาว่าเนี่ยไม่ต้องห่วง นะมีโอกาสมาแล้วนี่คือไม่ต้องห่วงนะชัดเจนขยี้แน่นอน นะเขาว่าอย่างเดียวไม่ได้นะบอกเลย <laughs> นะสายเรียวเรียวจัด นะครับสำหรับใครที่ชวนมาเนี่ยคือว่าถ้าว่าแบบ ก็กลัวโดนขยี้ก็อย่านะบอกเลย เฮ้ยดูดีล่ะ เฮ้ยหมดแน่เลยดูละ โอ้ยเว้ยนี่จะหมดแล้วเว้ย เฮ้ยสบายใจได้หนู
ไม่ได้สบายใจตรงเนี้ยแสบมือแล้วบาง
<laughs> เฮ้ยโอ้ยแม่ง
พอดี
พอดีเลยนะเว้ย
250806ใส่ได้พอดีรอบ
เออนี่หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
150 เมตร
150 เมตร โอ้ยสบายใจแล้วเนี่ยผมโล่งใจเลยนะถ้าว่าแม่ง
โอ้โหมือแหก
ถ้าบังตีหมด150เมตรได้เก่ง
ที่เขาว่าเนี่ยหน้าตัดเนี่ยญี่ปุ่นนะครับ ว่ามันใส่รอกตัวนี้พอดีหรือเปล่านะครับผลสรุปแล้วแม่งใส่ พอดี <laughs> อันนี้แบบไม่เห็นเลยนะ คือถ้าผมไม่เห็นผมก็ยังข้องใจนะเพราะว่าผมก็เป็นคนไม่ค่อยเชื่อคนง่ายหรอก
หนูจอง
<laughs> อันนี้เท่าไหร่หนูม้วนเนี่ยราคา
425 บาทค่ะ
425 บาทหน้าตัดญี่ปุ่นแน่นอนก็จะเป็นแนวนี้นะครับเพราะว่าชวนผมมา เทสนะมาลอง
กลางหนูเอากลาง
นะทางทีมงานของไต่นะครับเขาก็จะส่งซาเล้งนะมารับ นะส่งซาเล้งไปรับเพื่อที่จะไปลงเรือ
เลือกสวนกันยังไง
ได้อยู่ต่อพรุ่งนี้ไม่ต้องกลับบ้านแล้ว
นี่ยังมีห้องอาบน้ำด้วยนะขึ้นมาเปลี่ยนชุดได้เลยนะ
ได้ค่ะได้เขามี
เออเฟี้ยวอ่ะคือว่าผมไม่เคยมาลงเรือแนวนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่แสมสาร แล้วเดี๋ยวไปคุยรายละเอียดนะครับค่าบริการนะครับของไต่โน้ตบนเรืออีกทีบรรยากาศเรือโดยรวมใหญ่มากนะไม่ทำนะมันค่อนข้างจะเป็นแบบออกแนวเรือแบบท่องเที่ยวนะครับพาแบบนักท่องเที่ยวดำน้ำ นะครับอันนี้ก็เป็นเกมตกหมึกนะครับชิลๆนะถ้าสายชิลนี่คือโอ้โหแนะนำเลยนะโคตรดี นะเหมาะกับการนอนมากสวัสดีครับ ปรับไต่ต้นนะ ไหนยกหน้าดิยกหน้าดิยกหน้า <laughs> อันนั้นมันแหงน <laughs> เดี๋ยวเจอกันกลางทะเล ไต่หันมานี่ดิ
อ่ะ
นี่นะไต่โน้ต
ครับสวัสดีครับ
นะครับไต่โน้ตขอสอบถามหน่อยนะครับค่าบริการของการตกหมึก นะครับคิดยังไงฮะ
ลงได้5 คนครับ4,500
ลงได้ 5 คน
โดนแน่ไหม
ผีนี่
4,500
ครับผม
คือทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็น
5 โมงเย็นครับ
นะ 4,500 เบอร์โทรนะฮะ
082536ครับ
0825360459
0459ครับ ครับผม
ก็เดี๋ยวลองใช้เลยนะครับสำหรับคันดูราคิงนะครับสควิด ดูดีไซน์มันนะครับสำหรับคันนี้นะผมก็ได้เพิ่งเคยได้จับสัมผัสแรกนะครับเบา เบานะครับถือว่าเบามากคันไม่ถึงขีดใช่ไหมเนี่ยหนู
ใช่
น้ำหนักคันไม่ถึง100 กรัมนะครับเท่าไหร่ก็ลองเอาไปชั่งดูนะ ผมก็ไม่รู้นะ นะครับคันที่จับนี่มี3 weight นะครับ weight ที่ผมจับนี่เป็น weight อ่อนสุดนะครับ เพราะว่าผมอ่อน <laughs> ก็บอกให้ใช้คันนี้แหละบางอ่อนสุดแล้ว บางอ่อนๆใช้คันอ่อนนี่แหละก็ว่า ยูยูสนะครับเดี๋ยวให้ยูยูส light นี่แปลว่าอะไรครับ
The weight of the rod. Light, medium, light, medium.
อืม
Three size.
Explain the detail.
อ่า
Three size. Have three size.
อ่าฮะ
8 foot 6.
He want to know the meaning for light.
อ่า
Light is for small squid.
อ่าฮะ
For small size,
อ่า
AG size
อ่า
1.8 until 3.
อ่า อ่า
Have medium light from 2 until 3.5.
อ่าฮะ
Medium from 2.5 until 4.
อ่า เข้าใจไหม ไอ้หนูแปลดิ <laughs> แปลว่าอะไรวะ
ก็เวทเยอะ
เห็นไหมฮะ weight เหยื่อนะครับก็คือว่าสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับตัวอักษรนะครับ เนี่ยมันเขียนว่า 83 832L นะครับ32นี่คือไซส์มันนะครับความยาวนะครับ2นี่คือ2ท่อนนะครับ
สายทำไมเงียบอ่ะ
L นี่คือ light นะครับคำว่า light นี่คือมันจะเล่นเหยื่อเบานะครับเหยื่อเล็กนะใช้คำว่าเหยื่อเล็กดีกว่านะ 1.8 ถึง 3 นะครับถ้ามองเห็นนะ และสายก็จะเป็น 0.4 ถึง 8 นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น medium light นะครับ medium light มันจะเป็น8ฟุต6ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
8ฟุต6 8ฟุต6นะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่า862 ML นะ ML ก็คือ medium light นะครับก็จะเป็น weight เหยื่อกลางๆนะครับ แล้วก็จะมี weight เหยื่อ ใช้ weight เหยื่อใหญ่นะครับก็จะเป็นตัว M เฉยๆ นะครับทีนี้เราก็เลือกเอานะครับตามสไตล์ของเรานะถ้าเราไปตกแบบหมึกกระตอยตามข้างฝั่งนู่นนั่นนี่ใช้โยไม่ใหญ่นะครับก็ใช้ light พอ นะครับแต่ถ้าจะแบบว่าเผื่อนะครับงานโหดๆหมึกใหญ่ๆใช้โยใหญ่ๆก็ไปใช้ medium นะครับตัว M นะครับประมาณนี้นะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับดูดีไซน์นะครับตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสีเนียมแบบรมดำนะ <laughs> ไม่รู้พูดว่าไงนะความรู้สึกเบานะครับแบงค์นี่บางมาก ออกแบบมาค่อนข้างจะเป็นตกหมึกโดยตรงมากกว่านะ แต่ถ้าผิดคิวจะไปเล่นปลานี่ก็อย่าไปโหนกับมันนะครับเพราะว่าจับแล้วนี่แบงค์นี่บางมาก นะครับความบางของแบงค์นี่มันมีข้อดีข้อเสียนะจานตั้มนะ
ใช่
ก็คือบางนี่คือได้เซนส์ได้ความเบาแน่นอนนะครับเพราะว่าหมึกนี่มันใช้หน
บาง เบา ความเบาตีได้ทั้งวัน
วดยิงนะครับจึ๊กนี่คือ
หนวดหมึกจะไม่ขาด
กระเด้งรู้สึกเลยนะครับแล้วเราก็จะสัมผัสได้แล้วเราก็จะแบบเร็วอะความสัมผัสจะเร็ว นะครับแต่ข้อเสียของมันก็คืออย่าไปกระแทกหรืออย่าไปโหนมันมาก <laughs> นะฮะเพราะว่ามันลั่นแน่นอนดูแล้วมันบางเบา
ความเบาก็มากับ ความเบาก็จะมากับความบอบบาง
ก็ต้องแลกกันนะครับสำหรับมือใหม่ๆเลย ก็ใช้ได้นะเอ้ยแล้วกี่บาทเนี่ยหนู
อ่า5,500ค่ะ
5,500หรอ
ใช่
เฮ้ย 5,500นี่ถือว่าเป็นราคากลางที่ไม่แรงด้วยนะครับ กับความบางเบาขนาดนี้นะ และเป็นไกด์ Torzite ด้วย
ใช่ค่ะไทเทเนียมโทรศัพท์
ไทเทเนียม Torzite นะครับถ้าว่าเป็นมือเก่าๆนี่ จะรู้จักนะครับไทเทเนียม Torzite นะครับถ้าเป็นมือใหม่ก็คือมันเป็นไกด์ที่เป็นทำมาจากไทเทเนียมมีความเบามีความแข็งมีความเล็ก มีความลื่น นะประมาณนั้นนะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆส่วนสเปคคันก็เล่าแค่ประมาณนี้แหละนะ ก็ที่เหลือก็ไปหาจับกันไปนะครับ 5,000 ต้นๆ ใช่ไหม
ค่ะ
ทุก weight
ใช่
อ๋อทุก weight ทุกไซส์นะครับ 5,000 ต้นๆกับสเปคนี้ นะครับเอาไปจับใช้เอานะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าถูกใจนี่ยึดนะคันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน
ตรงนี้น้ำใสที่จากตรงนู้นเลยอะ
นะแล้วก็หมึกนี่โอ้โหแทบจะ โอ้
โหน้ำโคตรขุ่นเลยนะ
เบามาก นะครับตีไปนี่แบบเบาๆเลยนะ คันนะครับ คันมันเบานะแล้วก็ ค่อนข้างจะบางนะครับ ความบางของมันนี่ ข้อดีของมันก็คือเซนส์มาแน่นอนนะครับแต่ข้อเสียคืออย่าไปกระแทกอะไร เลอะงัดปลาโหดๆลั่นแน่นอน
ได้ที่แล้ว
<laughs> บอกเลย หนูวางหัวบาง
หนูวางแล้วหนูวางแล้วบัง
เก็บหูวางไว้ด้วยนะ
เล็งหัวบังไว้ไม่โดนไง ลงไปเล่นน้ำแทนได้ไหมเนี่ย
ไอเสียงที่เปิดให้มันแก๊สนี่คือตอนหมึกมันกระชากนะครับ ไม่ต้องรำคาญเอ้ยทำไมเปิดเสียงว่าเบรกลอกดังจังอะไรอย่างงี้นะ สำหรับมือใหม่นี่ก็จะสงสัยนะ <laughs> เห็นไหม
ทำไมอะไต
โดนแล้วไต่โดนแล้วมาแล้วไต่โชว์ตรงนี้หน่อย
ครับพี่
ไต่ชูมาตรงนี้นะฮะ โดดเดียวด้วยนะ
อย่างน้อยก็มีคนสั่งมาม่าแล้ว
โอ้ไซส์นี่ โอเคนะไซส์ได้แกงหน่อย
ครับ ครับลาบไหมครับ
เรียบร้อยฮะ เป้าหมายคือ30โลนะไต่นะ
แต่นั่นแหละ
ไต่ผมเอาเยอะไปไหมเนี่ย30โลเนี่ย
ซื้อดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวรอเรือประมงก่อนพี่
ไต่บอกถ้ามึงเอา30โล ซื้อดีกว่าไหม <laughs> นะไต่โน้ตนะครับแสมสาร ก็จะเป็น feel แบบตกริมเกาะนะครับ ถ้าว่าเป็นเขื่อนนี่ก็ตกปลาช่อนเขื่อนนะ ก็พายไปเรื่อยนะครับตกตามชายฝั่งริมเกาะ นะครับไม่ใช่เป็นทิปเอ้ยโดนแล้ว
ข้างนอกครับ
ตั้ม กูละสินะ <laughs> ออกแนวเคาะนะ
ขอครับมา
โอ้ตีดีตีดีนะ ตีดีเบาด้วยนะครับอันนี้เป็น8ฟุต3นะครับอ่ะดูดีไซน์นะครับดีไซน์แบบกลางแจ้งนะ ที่เห็นนะ โอเคเลยนะ โอ้แล้วราคาไม่แรงด้วยนะ 5,000 ต้นๆนะครับกับสเปคนี้นี่
อืม
โอ้ต้องไปจับนะลองจับดูได้ นะครับจะไม่บอกนะครับว่าดีไหมไม่ดีไหมนะครับผมแค่นำเสนอนะครับให้พูดตามความรู้สึกนะครับและให้ไปพิจารณากันเองนะครับ
แต่ไปตรงนู้นน่าเล่นกว่านี้อีกครับ แต่ไปเกาะจันทร์ ไม่รู้เรือจะเยอะไหมวันนี้ เพราะเกาะจันทร์
เนี่ยตีไปนะครับผมกำลังเล็งสายนะสายปล่อยนานแค่ไหนนะครับ เป็น basic หรือเป็น shallow ครับสาย
ก็ไม่รู้
ปล่อยใช้ basic
<laughs> โยมไม้นะ
basic นะครับ ไอคำว่า basic นี่คือความจมนะถ้าว่าเป็น basic ก็จะจมมาตรฐานนะจมกลางๆนะครับความเร็วในการจม นะครับถ้าเป็น shallow นี่จะจมช้านะปึ๊บอย่างเงี้ย ถ้าเป็น deep นี่ลงเร็วหน่อย อันนี้ใช้เป็น basic นะครับ โอ้ยโดนแล้ว basic นะครับ โอ้ยโดนแล้วไงล่ะใครก็แห้วกัน
ปลา
ไปเสียงแบกหน่อยก็ได้มั้งโห ปล่อยหวานเลยหมึก10 โลตัวเนี้ย
อุ้ยปลาแน่เลยไต่
ปลาฮะ
ตึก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 เลย
เนี่ยปลา
เก๋าเหรอ
ปลาเก๋า
ขอบก๊อต
โอ้โห โอ้โหดูไปดิ
ปลาหมึกตกปลา
หมึกใหญ่หมึกใหญ่
ตลาดปะเนี่ย
โหแม่งทะดุ้งคันเลยบึกเลยอ่ะ
เป็นไงครับเต็นท์
เออเนี่ยรู้เลยนะน่ะดูความโค้งมันนะ เออ ดีนะ
มาแล้วมาแล้ว กุศลาด
เอาปลาจริงด้วย
ปลาเก๋า เก๋าแก
โอ้โหดูตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
อู้ตาย
โอ้ grouper
เฮ้ย ตัวใหญ่ด้วยนะ ธรรมดาที่ไหน ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะ
มือถ่ายแล้วเนี่ย
เฮ้ยแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เก็บได้ตัวนี้เก็บได้
ทีแรกดึงมาผมคิดว่าตัว3 นิ้วนะเกีย เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
สุดยอด
กินได้กินได้ไหม
ได้ครับกินได้ครับ
โอ้
ไว้
you use บอกอร่อยอร่อย
ไม่มีห้องเป็นนี่ห้องเป็น
ไม่มีห้องเป็นด้วย
ไม่มี
นะถือว่า power นี่โอ้โห power นี่ตึงๆเลยนะ คือยังใช้แบบระวังระวังนะระแวง เห็นมันเบาแล้วแบบ เบาแล้วแบงค์มันแบบมันบางนะกลัวอยู่นะ
2.5.
<laughs> มันล่อไปซะ ก็จะเลาะไปเรื่อยๆนะครับตามชายเกาะนะผ่อนตีนี่รู้สึกว่าจะได้ตลอด หันแม่งไหนครับไต่
ทางนี้ก็ได้ครับ
นี่นะ
ทางไหนได้ครับแต่ทางนี้ไปจมนานหน่อยนะ
ตรงนี้นะ
ครับผม
ก็คือรอบลำนะครับได้หมดนะครับทุกพื้นที่ นะครับถ้าจะตีออกไปนอกฝั่งก็ปล่อยจมนานหน่อยนะครับสำหรับ
แต่ถ้าหวังผลเร็วๆก็ฝั่งนี้ฮะ
อ๋อฝั่งนี้นะหวังผล feel แบบนี้นะชิวๆนะครับนั่งเรือชมวิวเกาะ นะครับแล้วก็ มือว่างๆก็โยกๆไปนะถ้ามันจับปุ๊บก็ได้หมึกไปกิน เนี่ยนะ มาดู step ไต่นะครับ ดูนะปล่อยไปปุ๊บ
นี่น้ำมันแห้งไงก็เลยออกนอกนะเยอะหน่อย
เนี่ยนะแค่นั้นนะครับ อย่างนี้นะ
มาแล้วโอเค
อ้าว เฮ้ยเยอะ โดนแล้วนะ
ไม่ทันเลย
โอ้เปียกเปียกโอ้ตัวเท่านี้ผมไม่ตกหรอก <laughs> นี่ตัวเล็กนะครับ
อันนี้หาวัตถุดิบก่อน
รอดแล้วนะ เฮ้ยเหลือใครเนี่ยเบลเหรอ
แต้ม
บางปลาเก่าเขาไม่นับปะ
<laughs> หมึกนี่เหลือใครบางกับเบลเหรอ
ใช่
อ้าวสวยแล้วกู
เหลือบ้างอ่ะเบลอ่ะ
นะ ยูยูสนะครับ
ใช่
ยูยูสได้ไปแล้วนะครับท้ายเรือนะ
ใครได้ทีหลังโดดน้ำเหลือแบงค์
เขาตีเข้าไป
โดดรอเลยได้ปะ
น้องกับเบลเนี่ย
ชายฝั่ง
ใครได้ทีหลังโดดน้ำเนี่ย
นะครับ แต่ผมตีออกนอกฝั่งนะเอาหมึกใหญ่ไง หมึกเล็กอยู่ชายฝั่ง นะตึ้งตึ้งตึ้งแล้วปล่อยให้มันจมนะ โบตั้มโดนแล้วท้ายเรือ ตามมาไหม
โอ้ยตัวมันใหญ่มากเลย
เอาแล้วเจอไซส์แล้ว
Big size
big size big size โอ้โหดูนะ ผมก็จิ้มลงไปที่เดิมเลยนะ
ไม่ถนัดด้วยผมว่า
โบตั้มปล่อยนานไหม โอ้โห เข้าขัน
โอ้
โอ้ยถ่ายคลิป
โอ้โห
โอ้ ยอดสุดยอดเลยตัวนี้น่าจะมีสัก
ถ่ายรูปหน่อยพี่
อยู่นะมา
ดันโลเลยนะ
เนี่ยโย 2.5 นะครับ
โอเคครับ
โอ้โห
One.
ได้เรื่องได้เรื่อง
มีใหญ่พอดีรอ นี่
โอ้โหโบตั้มไม่ยอมให้โดนเลยอ่ะ ดูคลื่นนะ คลื่นแม่งโอ้โหอย่างนี้เลยนะ มันดัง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 สูงมากนะครับนี่ก็เที่ยงแล้วนะครับวันนี้ก็ ค่อนข้างจะหาตัวยากนะครับ ทั้งลมมาทั้งคลื่นนะครับน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับเป็นช่วงฝน นะก็คาดเดายากนะครับสำหรับกลางทะเล นะครับตอนนี้ก็ที่ถามสายคือเดี๋ยวรอลุ้นตอนช่วงหัวน้ำขึ้นนะครับตอนนี้น้ำมันลงนะลงตั้งแต่ออกมานะ ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ลงเยอะนะแล้วเดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายๆนะครับถ้าจะไปจัดก็ตอนนั้น นะครับส่วนตัวคือผมยังไม่รอด <laughs> ครั้งแรกก็ยังไม่รอดเลย นางเบลได้ หมึกป๊อกไปตัวหนึ่งนะโอ้โหจะมองไม่เห็นเนี่ยนิ้วโป้งใหญ่กว่า นะนี่ตามนี่ได้เกือบครึ่งโลนะตัวหนึ่ง นะครับยูริยุสนี่ก็ได้ตัวหนึ่งนะครับผมก็ step เดิมนะยังโบเหมือนเดิม <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูนะครับช่วงบ่ายช่วงหัวน้ำขึ้น นี่ก็ บ่ายโมง 15ครับน้ำเริ่มทยอยขึ้นแล้วนะ แต่ยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอแบบหลุมจัดๆไม่มีนะฮะ บางตัวมาก นะไม่รู้ว่า เป็นที่วันนี้หรือเปล่านะครับ หมายก็วนเวียนไปเรื่อยนะก็คือขับวนรอบไปเรื่อยนะว่าจะเจอตัวตอนไหนนะครับ ส่วนตัวยังไม่โดนนะ
แต่แถวนี้ไม่เห็นพี่นะ ชอบอยู่
ยังไม่โดนป๊อตสักทีนะ
ดูแนวในน่าจะมีตัว
สวยนะสวย
เสียงวิ่งมานี่แหละพี่
ทุกที่ที่จอดนะครับ
ผมเฝ้าอยู่เกาะจันทร์ที่เดียวไม่ไปไหนเลย แล้วก็เลาะ
แต่ยังไ
ข้างหลังนี่
แนวหมายเด็ด
ม่หนานะ รอบลำนะครับ ไม่ง่ายนะวันนี้ไม่ง่าย
นู่นหรือเปล่าไม่ใช่
ยากเลยแหละวันนี้นะครับค่อนข้างจะได้ตัวยาก นี่นะครับในช่วงบ่ายสอง นะครับตอนนี้ว่างๆก็แค่กินหมึกที่บางตัวไปก่อนนะ เบล <laughs> ก็เปิดก่อนนะ แหมรู้สึกไงฮะ
อร่อยค่ะ
อร่อยอะหมึกของบางอร่อยใช่ปะ
บางมีหมึกเหรอ
<laughs> บางหมึกบางมาบ่าย <laughs> สุดยอดเลยนะกลางทะเล
ไอ้เบลคันที่ติดมันเขาชิคกี้มาให้หน่อย
สดๆนะครับ
มันใส่ปลา
พักชิวๆนะ
ปลาหมึกเหรอฮะเมื่อกี้
พี่คะ มีคันแรกขนาด
หาไม่ได้นะครับ บอกเลยหาสดอย่างนี้ ในตลาดไม่ได้นะครับ
อ่ะพี่เต้า
นะนี่
พี่เต้า
กับบรรยากาศนะดูเลย บรรยากาศมันสดจริง นะ แต่ยังไม่ได้หมึกนะ
นี่แหละที่หนูต้องการสุดยอดเลยไต
ยังไม่ได้หมึกแต่ก็ชิลนะ มานั่งเห็นวิวเห็นบรรยากาศนะครับ นั่งโคงเคงมึนๆนะแค่นี้ก็ชิลแล้วนะ แต่เดี๋ยวตอนบ่ายนะครับเดี๋ยวจะขยี้นะ หวังว่าจะรอดนะครับส่วนตัว <laughs> แล้วโดนแล้วใช่ใช่
ไม่เอา
ใช่โอ้ ย
บาโว
เฮ้ยทำไมหมึกบางตัวใหญ่จัง โอ้โห
ตัวใหญ่จังนี่ลงคอมาแล้ว
เอ๊ สรุปแล้วผมรอดแห้วบ่าย 3:15 <laughs> ลงมาตั้งแต่2 โมงเช้า โอ้แต่มันก็เหนื่อยจริงๆนะ
เปล่าไม่น่าจะรอดอีก
คือน้ำมันลงสุดจริงๆนะครับตอนนี้น้ำเพิ่งเริ่มทยอยขึ้น นะครับแต่ยังขึ้นไม่สุดนะ ก็จับถี่ขึ้นนะครับตั้งแต่ประมาณสักบ่าย 2:30นะบ่าย 3อะไร จับถี่ขึ้นนะ แต่ก็ไม่หนาตัวมาก เดี๋ยวรอลุ้นตอนแบบน้ำเริ่มขึ้นแบบเกือบสุดเกือบสุดเนี่ยเพราะว่าสุดนะ อย่างนะเวลาตอนกดกล้องเปิดถ่ายอย่างดีไม่จับ <laughs> เปิดจนแบบแบตจะหมดเมมจะเต็มแล้วนะไม่จับนะ รับปิดเท่านั้นแหละ ปี๊ด อย่างนะ กี่ไซส์ก็ประมาณสัก4 นิ้วนะครับไม่ใหญ่นะ คือยังเหลือเลยนะครับสำหรับคัน weight นี้นะ weight L นะครับ weight เล็กสุดนะของดูราคิง นะดูล่าไซส์ครึ่งโลโลนึงนี่ตึงๆสบายๆนะครับ
ไกลทางก็เริ่มลง ยังไม่มีสัญญาณฮะ สัญญาณตอบรับ
นี่ไง
สัญญาณตอบรับ
อุ้ยสายโดนอีกแล้วเฮ้ยโดนข้างนอกนี่นะ
สีโล่ง
<laughs> สาตีไปข้างตี
สองตัวพี่สองตัว ตาม
สาตีไปตั้งข้างในแทบตาย
สามตัวสามตัว สามตัว
เดี๋ยวนะ เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน
สามสี่ตัวเลยอ่ะ
โดนแล้วนะเห็นไหมโอ้ย
มายังตรงนั้นอ่ะตัว ออกไปข้างนอกแล้วมันวิ่งออกไปข้างนอก
ร้อยนะ <laughs> ผมยังมองไม่เห็นสักตัว อุ้ยไซส์ดีด้วยนะ
เต็มหน้าเลย
โอ้โหนี่นะ
งานใหญ่เลยพี่
นี่มันมา 3-4 ตัวนะมาเป็นฝูงโอ้ยเต็มมือนะ
งานหยาบ
ถ่ายรูปหน่อยพี่
ชูหน่อย โอ้ย
เย็นนี้ไม่ต้องรีบให้โน้ต ล้างเรือเรื่อง
ร้อยนะ <laughs> เต็มเบ้าช่วง 4:30 รู้สึกว่า บันเทิงขึ้นกว่าเดิมนะ ช่วงครึ่งวันเช้านี่ค่อนข้างจะเงียบนะ ครึ่งวันบ่ายมาดูดีกว่าเดิม <laughs> พอมีเพลงกันแล้วโอ้โห อุ้ย โลงอ่ะ
บิ๊ก
โหนี่โอ้ โห ไง ตึงครับตึงอยู่นี้ ตึงอีกแล้วทำไมผมไม่ตึง
อีกแล้ว
ทำไมผมไม่ตึงครับนะไซส์ตะกี้เลยนะ
ตอนเย็นเลย
อ่ะ
โอ้ย
เอาใส่กล่องไว้ก่อนก่อนที่มันจะพ่น
โอ้โห ตามแม่งของจริง นะผมเดี๋ยวผมเรียนลอก step ก่อนนะทีเดียวนะปั๊บแก๊บปล่อยแก๊บ
ลอมตึงไง
แก๊บปล่อยแล้วเวลาตอนหย่อนนี่มันดึงเลยไง
ใช่มันดึง
เนี่ย ดูนะ
เพราะเรือมันไหลอยู่แล้วเราไม่ต้องไปนี่
ดู step นะถ้าดู step คนได้นะแค่นี้เองนะดูนะ
เอาติดอ่ะ
แก๊บปล่อย
มึงง่วยเนาะ
เนี่ยแก๊บปล่อย โย 2.5 ใช่ไหมเนาะ
ใช่
2.5 เองนะ
นี่ไง นี่ไง
ปิดตึง
นี่ไงไม่ตึงสักที
ได้อ่ะ
ปรากฏกดปิดแม่งได้เฉยเลยป้าบอเชียว
เป็นไง
โอ้ใจสวย
เรียบร้อยโอ้ย
ใหญ่เลยอ่ะ
ถ่ายรูปไว้หน่อยมิ
เอาเถอะระวังหน้ามัมนะ
ถ่ายรูปพี่เขาหน่อยนะ
เออจับสวยเลยนะจับสองจับสองสบาย
ส่งให้กูด้วย
แต่ว่าแบบว่า action มันได้ไงหนู
ใช่ กำลังจะเลิกเลยเที่ยวกล้องมาแขวนเลย
ไอ้กี้กำลังจะไปกดกล้องหลังดีนะดีนะมีกล้องหลังอยู่นะ อยากจะตึงมานานแล้วตัวนี้นะ
ข้างบน
เก๋า เก๋าอีกแล้วโอ้โห
ปลากาย
ดูนะ หมายนี้ปลาดุเอ้าไมโครกัด จ้ะดูนะ วันนี้ได้ปลาผมได้ปลาเยอะกว่าบึก
เฮ้ยปลาอะไรวะ
เป็นเก๋าป๊อตนะตัว4 นิ้วนะ ปล่อยมันไปนะ นี่มันเหยื่อปลาหรือเหยื่อหมึกวะเนี่ย ปลาแม่งกินดีกว่าหมึกอีก
พี่ปล่อยไว้หน้าไปทอดกันนะ หลายตัวเลยเป็นสิบแล้วมั้ง
ไหนไอ้แกนะ โอ้เก๋าแม่งจับกัดดีมากเลยนะ นี่ถ้าเป็นสายปลานะ สายปลาแบบล่าปลาไมโครยันแบบทุกหมายนะผมว่าแม่งเต็มลำนะ
ปลา
ต้องให้เก๋า
ใช้เป็นเบ็ดใส่เหยื่อปลอม
นะถ้าว่าทั้งวันเลยเนี่ยมีคนเล่นปลาอยู่คนหนึ่งนะผมว่าเต็มลำ
ประกันแล้ว
ใช่
<laughs> ทุกหมายนี่แบบน่าจะปลาเยอะมากโดนแล้วไงไมโคร เอ๋อะ เอ๋อะ ตามไมโครนะ เอาคันหมึกนี่แหละนะได้แล้วเก๋า <laughs> โอ้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ เก๋าตุ๊กแก
อือหือ
กัดไมโครนะ เอาใช้คันหมึกนี่แหละ นะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ทางตรงมันนะแต่แบบแก้เส้นได้
เยเซ่
ตึงๆเลยนะ
โอ้ตัวมันน่ารักมาก
นะฮะไหนชูหน่อยชูตรงนี้นะฮะ นี่ ไม่ถึง5 ขีดปล่อย <laughs> 5 ขีดลงหม้อนะ <laughs> ก็หมดเวลานะครับนี่ก็6 โมงแล้วนะครับแต่ว่าแดดโอ้โหยังแทงตาอยู่เลยนะ ก็สรุปรวมโดยรวมนะครับการมานั่งเรือนะครับเพื่อที่จะ ตีหมึกนะครับริมเกาะนะครับส่วนตัวเป็นครั้งแรก นะก็สัมผัสได้เลยนะครับว่าไม่ง่าย <laughs> ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่า ในพื้นที่ที่เราไปนะครับหินมันอยู่รอบตัวเลยนะครับมันสามารถอยู่ได้ทุกที่ นะเพราะว่ามันไม่เหมือนไปตีปลาเขื่อนนะเราตีเข้าตลิ่งนะครับหาปลาอันนี้แบบ รอบตัวเลยนะครับมา5คนก็ต้อง5ทิศเลยนะครับเพื่อจั่วให้เจอสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ขยี้ไปรูนั้นนะวันนี้หมึกไม่หนานะครับแต่ว่าพอได้นะครับก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับส่วนจะดีไม่ดีนะครับมาแล้วแต่จังหวะแล้วแต่น้ำแล้วแต่โอ้ยแล้วแต่เยอะมันเป็นของธรรมชาติ <laughs> นะสรุปโดยรวมก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่สนใจนะครับที่จะมาออกเรือแบบนี้นะครับก็สำหรับไต่โน้ต นะครับไต่โน้ตก็จะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนี้ นะครับถ้าสนใจแนวนี้นะครับแนวปลา micro jig นะครับตกหมึกชายฝั่งริมเกาะ นะครับส่วนวันดีไม่ดียังไงก็โทรมาปรึกษาแกว่าช่วงนี้เป็นไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานดูรคิง เบล ขอบคุณทีมงานดูรคิงแล้วก็มิสเตอร์ยูยุสนะครับ ก็ได้พาผมมาชวนมานั่งลองเปิดประสบการณ์นะครับในการตกหมึกชายฝั่งครั้งแรก นะสำหรับทริปนี้ก็ลาไปก่อนโอกาสหน้านะครับจะไปที่ไหนใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ